มูลค่าแสนกว่าบาทเลยรู้สึกน้องนีนนะจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลแจกใหญ่บุฟเฟ่ต์หน้าใสจุกๆ1 ปีเต็มมูลค่าแสนกว่าบาทเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันรู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกที่มาคลินิกก็ประทับใจมากเลยแบบว่าอยากรักษาต่อยาวๆพอได้รางวัลก็แบบดีใจโม้ให้คุณแม่ฟัง
เออ
ใหญ่เลยค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าไปบนมาด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะไปขึ้นดอยค่ะไปบนกับหลวงพ่อทันใจ
โอ้ขึ้นเลยค่ะไปบนขอให้ได้คอร์สใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำเร็จจริงๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้ไปถวายเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคอนเทนต์นี้ต้องมาแล้วเนาะแล้วก็น้องนินเป็นลูกค้า คลีโอ อยู่แล้วแล้วกังวลเรื่องไหนเป็นพิเศษจ๊ะ
ก็จะเป็นเรื่องรอยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีหลุมนิดหน่อย
ก่อนหน้านั้นเป็นสิวแล้วก็คลีโอช่วยจัดการให้สิวหายแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะทั้งเครื่องก็ทักค่าตัวก็ทักก็ดูหน้าดีขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้เหลือ เนาะการที่เราหน้าใสมันทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นใช่ไหมลูกตอนนี้เหลือรอยนะคะเหลือรอยแดงแล้วก็เนื่องจากที่เราปล่อยสิวไว้นานเนี่ยก็จะมีหลุมสิวที่ขรุขระนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการทำให้ผิวที่ขรุขระเนี่ยเรียบขึ้นรอยแดงจางลงเดี๋ยวมาตามต่อว่าเราจะช่วยให้หน้าน้องนินใสขึ้นอีกคูณ2ไปเลยขนาดไหนเดี๋ยวตามต่อนะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้าระวังแมนลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ